ถูกปิดกั้นอยากขายดีทำยังไง โพสต์ไปแล้วทำไมลูกค้าไม่ซื้อ โพสต์ไปแล้วไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนกดแชร์ หรือวันนี้นะทำรีวแล้วแบบที่โค้ชแอ้บอก แต่ก็ไม่มียอดคนดูไม่มีคนมากดไลค์หรือว่ายิงแอดไปแล้วนะคะ ก็ไม่คุ้มไม่มียอดขายนะคะ วันนี้โค้ชแอ้มาทำคลิปตอบให้กับหลายๆคนนะคะ ที่วันนี้นะปวดหัวแล้วก็รู้สึกว่ายอดขายตกลงนะคะ เพราะว่าโค้ชแอ้เจอเยอะมากๆนะ คนที่ทักใน ไลน์ โอ เอ ที่แอดมินโค้ชแอ้รวบรวมมาให้กับทุกคนนะคะ ว่าเฮ้ยช่วงนี้คนเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ ส่วนมากที่ตอนนี้ที่โค้ชแอ้เห็นนะ ก็คือเรื่องยิงแอดเนี่ยโดนปิดบัญชีเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วของหลายๆคนนะคะ ที่โดนปิดบัญชี หรือช่วงนี้ก็จะเจอคนบ่นเยอะมากๆ ก็คือเคยทำโพสต์ไปแล้วเอ่อแล้วไม่มีคนเห็นแล้วถูกปิดกั้นนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาบอกว่าทำไมทำไมคุณถึงโดนปิดกั้น แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการขายดีบน Instagram หรือบนออนไลน์สร้างยอดขายแบบง่ายๆนะคะ โอเค วันนี้โค้ชแอ้มาสรุปให้กับทุกๆคนนะคะว่าถ้าวันนี้เราอยากจะขายดีนะ อยากจะขายได้แล้วก็โพสต์ไปแล้วเนี่ยมีคนเห็นเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้จะมาบอกทุกคนนะ หลายๆคนนะ ยังไม่รู้ว่าวันนี้ ถ้าเราอยากจะขายได้เนี่ย ถ้าเราอยากจะสร้างโพสต์ให้มี engagement เยอะๆเนี่ย วันนี้โค้ชแอ้จะให้ศัพท์คำว่าสร้างโพสต์เงินล้านด้วย เก้า ช่องเปลี่ยนชีวิตนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งในคอร์สนะคะ ที่โค้ชแอ้อยากเอามาแบ่งปันให้กับหลายๆคนนะ ที่วันนี้นะ ทำออนไลน์อยู่ทำ ไอ จี อยู่ แล้วก็รู้สึกไม่ปัง แล้วก็ถึงแม้มียอดวิว แต่ทำไมไม่มียอดซื้อ ถูกปิดกั้นโพสต์ไปแล้วก็ไม่มีคนซื้อเลยนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนวิธีการทำ เก้า ช่องเปลี่ยนชีวิตให้กับทุกๆคนนะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปฟังเนี่ย โค้ชแอ้จะบอกเลยนะคะว่าปกติเนี่ยคนที่เขามาติดตามหรือคนที่เห็นคลิปเราหรือเป็นคนที่เป็น follower ของเราเนี่ย คนใน ไอ จี หรือคนในออนไลน์ทั่วไปเนี่ย เขาจะมี สาม สิ่งที่เขาจะมี อันนี้ลองเทียบจากประสบการณ์ของตัวเองดูนะคะ ก็คือเราจะมี สาม ชั้นที่โค้ชแอ้บอกก็คือ หนึ่ง เป็นชั้นตรรกะ อันที่สองคือชั้นอารมณ์ อันที่สามก็คือเป็นชั้นสัญชาตญาณนะคะ ซึ่ง สาม ชั้นนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ย คนส่วนมากนะ เวลาที่เราทำโพสต์บน Instagram ไปเนี่ย เราจะชอบ เอาเรื่องราคาความคุ้มค่ามาก่อน ก็คือเวลาคนเนี่ยเขาจะดูว่าเขาจะซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ย เขาจะชอบใช้ตรรกะ คนส่วนมากเนี่ยจะใช้ตรรกะในการที่จะดูตรรกะเกิดจากการที่เขาสิ่งที่เขาเจอประสบการณ์ที่เขาเจอหรือความรู้สึกของเขาว่าไอ้ของนี้มันแพงไม่แพงนะคะ โค้ชแอ้ต้องบอกเลยว่าคุณไม่มีทางที่จะไปชนะ ลูกค้าของคุณไม่มีทางที่จะไปชนะคู่แข่งของคุณได้เลยนะคะ เพราะว่าอะไรถ้าคุณน่ะไม่ได้ผ่านชั้นตรรกะของลูกค้าของคุณเองนะคะ หรือกลุ่มเป้าหมายของคุณเอง สิ่งที่โค้ชแอ้อยากจะบอกทุกคนไปนะคะ ก็คือวันนี้โค้ชแอ้จะมาสอนทุกคนนะคะ เล่นชั้นอารมณ์ของลูกค้า เพราะว่าอะไร เพราะคนใน Instagram ส่วนมาก จะเป็นคนที่ใช้อารมณ์ สังเกตเลย เราลองลองย้อนกลับไปเนี่ย ลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าใน Instagram ของเราเนี่ย ปกติโดยทั่วไปเนี่ย เอ่อ Instagram ของเราเนี่ย คนหรือเราเนี่ยที่เข้ามาบน Instagram ส่วนมากเราจะเข้ามาเสพ แล้วเราไม่ได้คาดหวังเลยที่เราจะมาซื้ออะไรบางอย่าง เราเข้าเข้ามาใน ไอ จี เนี่ย เราต้องการที่จะเสพความสวยความงาม ความ luxury ความที่เป็นแบบความที่ดูแพงอะไรบางอย่าง สังเกตว่าเราจะชอบไปตาม ไอ จี ที่แบบสวยๆ งามๆ ดูแล้วสบายตาสบายใจ แต่หลายๆคนเนี่ยชอบไม่ทำแบบนั้นบนร้านค้าของตัวเอง ซึ่งโค้ชแอเจอ เราชอบทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราชอบ เราชอบไปยืนในฝั่งของคนขาย เราไม่ได้ยืนในฝั่งของคนซื้อ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เข้าใจลูกค้าจริงๆ คนส่วนมากจะชอบเป็นพอสมมติสังเกตเวลาที่เราเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นลูกค้าใช่ไหมทุกคน เราเป็นลูกค้า พอเราเนี่ยจะซื้อของอะไรบางอย่าง เราจะมีกำแพงกั้นอะไรบางอย่างทุกคน เพราะว่าอะไร เหมือนบางทีที่เราไปห้าง มันจะมีห้างห้างหนึ่งใช่ไหม สองแบบนะ อ่า เป็นห้างที่เกี่ยวกับเราไปซื้อวัสดุก่อสร้างใช่ไหม หรือไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ ตอนที่เราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ย มันจะมีห้างห้างหนึ่งที่พนักงานเนี่ยเดินตามติดเราทุกอย่างเลย หรือเป็นอีกห้างหนึ่งของอันนี้โค้ชแอเอ่ยได้ก็คืออีเกีย คุณลองไปสองห้างนี้ โค้ชแอเป็นคนหนึ่งเวลาไปซื้อ เอ่อ พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรบางอย่าง โค้ชแอจะเลือกไปอีเกีย เพราะอะไร เพราะอีเกียเนี่ยคือเขาไม่มีพนักงานเลย หาพนักงานน้อย แล้วก็คือคุณก็ใช้เวลาไปเลย spend time ไปเลย ในอีเกียมีอะไรบ้าง ในอีเกียมีร้านอาหารอยู่ในนั้น มีร้านกาแฟอยู่ในนั้น คือคุณสามารถเพลิดเพลินทุกสิ่งทุกอย่างได้ วันนี้คุณไม่ไปซื้อคุณไปเดินดูอย่างเดียวเนี่ย คุณก็ซื้อของ แต่ถ้าคุณไปห้างห้างนั้น ไปห้างห้างหนึ่ง ซึ่งโค้ชแอเห็นน่ะ มันจะทะบะแล้วมีพนักงานเดี๋ยวเดินมาถามเอาอะไรไหมคะ เอาอะไรไหมคะ คุณแค่จับบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณน่ะจะไม่อยากไปห้างห้างนั้นอีก นั่นแหละ ลองกลับมาย้อนตัวเอง ถ้าสมมติเราเป็น เอ่อ คนซื้อ เราจะชอบไปห้างห้างไหน เราก็ต้องชอบไปอีเกีย เพราะว่าอะไร มันมีอิสระเสรี เราได้เสพนู่นเสพนี่ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าคนน่ะจะซื้อของ โค้ชแอก็เป็นอย่างนั้น คนนั้นเหมือนกัน ซื้อของในอีเกียเยอะมาก คือบางทีอ่ะ เวลาที่เราไปเดินห้างห้างไหน แล้วเรารู้สึกว่าห้างนี้ดี คือเราเนี่ยแทบจะใช้เวลาทั้งวันเวลาเราไปช้อปปิ้งใช่ไหมทุกคน เวลาเราไปห้างห้างไหนที่แบบไม่ค่อยมีคนมาซื้อหรอก ทั้งร้านเนี่ยสวยงามมาก เหมือนเราไปสยามพารากอนนี่ใช่ไหม คือเขาไม่มีพนักงานหรอกมายืนแจกเบอร์ชัวร์หรือว่าเฮ้ยซื้อหน่อยซื้อหน่อยซื้อหน่อย แต่ถ้าไปบางห้างเราจะเจอแบบ คนที่ยื่นเบอร์ชัวร์ขยะตลอดเวลา นั่นแหละ มันก็เลยมองให้เราต้องมองกลับมาย้อนมองดูตัวเองว่าเราเนี่ยทำในสิ่งที่เราไม่ชอบหรือเปล่า คนส่วนมากที่เป็นพอเราคิดว่าตัวเองเป็นพ่อค้าแม่ค้าปุ๊บ จะสวมวิญญาณความที่แบบเฮ้ย ฉันต้องได้กำไร ฉันต้องขายได้ โพสต์ไปเนี่ยคนต้องซื้อ ยิงแอดไปเนี่ยคนต้องซื้อ <laughs> คนส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นทุกคน คือโค้ชแอ้เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไป recheck อยู่ว่าถ้าวันนี้คุณขายไม่ได้เนี่ย คุณสร้างยอดขายไม่ได้บน ไอ จี ของคุณเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร คุณเป็นคนขาย คุณทำตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานแจกเบอร์ชัวร์ ซื้อไหม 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 ส่วนมากคนจะเป็นแบบนั้น ถ้าวันนี้คุณอยากจะขายได้ คุณต้อง เข้าไปให้เขาได้เสพอะไรบางอย่าง อ่า เราให้เขามาเข้ามาเสพร้านที่ของเรา ลักชัวรี่ของเราสวยงามดูไม่ เอ่อ ดูอย่างเดียวไม่ซื้อก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องทำเป็นแบบขายแบบไม่ขาย คนส่วนมากชอบทำ ชอบคิดตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองชอบ พอเราต้องกะ พอเราคนเราเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณของเราเอง มันอยู่ในชั้นตรรกะ เวลาที่เราเนี่ย เป็นคนขายปุ๊บ เราจะเริ่มรู้เลยว่า เฮ้ย แบบเนี้ย ต้องกำไรก่อน โพสต์ไปคนต้องซื้อก่อน ลดราคานี้นู่นนี่นั่น แต่เราไม่ได้ดูอารมณ์ของลูกค้าของเรา หรือไม่ได้เข้าใจของลูกค้าของเราจริงๆนะคะ วันนี้โค้ชแอ้เลยมายกตัวอย่างให้ดูว่าวันนี้ถ้าคุณมาเรียนกับโค้ชแอ้ มา coaching กับโค้ชแอ้ หรือมาเรียนคอร์สออนไลน์ของโค้ชแอ้ก็ตามนะคะ โค้ชแอ้เนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยรู้เลยนะคะ หรือคนที่เรียนอยู่ในช่อง YouTube ของโค้ชแอ้นี่นะ คุณต้องรู้เลยว่าสามเหตุผลนะ หลักๆเลยว่าทำไมคนถึงซื้อของอันเนี้ยใช้ได้ทุกอย่างในโลกนี้นะคะ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่โค้ชแอ้เป็นเซลล์มา ยี่สิบ ปี โค้ชแอ้รู้เลยว่าจริงๆเนี่ยออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยคนเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะทุกคน จริงๆเนี่ยคนที่ดู ไอ จี ของเราก็คือคน เราชอบไปทำตัวเองว่าคนที่มาซื้อของของเราเป็นบอท เห็นเราโพสต์ราคาไปคนก็ซื้อ เห็นเราโพสต์อะไรไปคนก็ซื้อ อันเนี้ยคือเราไม่ได้มองย้อนกลับไปว่าอันเนี้ย คนที่อยู่ภายใต้เนี่ย คนที่อยู่ภายใต้มือถือที่ส่อง ไอ จี ของเราเนี่ยเป็นคน แล้ววันเนี้ยเราจะทำยังไง เราจะเล่นอารมณ์ยังไงบ้างนะคะ ก็คือเป็นสามเหตุผลนะ ก็คือ อันดับแรกเราต้องเล่นอารมณ์ที่คนเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะต้องถดถอย อย่างเช่นอายุ พออายุเยอะขึ้นอ่าอันนี้โค้ชแอ้ยกตัวอย่างในแบรนด์ของโค้ชแอ้นะเป็นแบรนด์เซรั่มของโค้ชแอ้คนส่วนมากจะเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่อยากแก่ เพราะอายุเยอะขึ้นเขาอยากจะต้องชะลออะไรบางอย่างในชีวิตถ้าใครที่ไปเรียนเรื่องเอ่อจิตวิทยาการขายนะคะก็คือเขาจะพูดถึงสามเรื่องนี้เลยทุกคนอ่าใครสนใจก็สามารถไปลองศึกษาดูนะคะเรื่องจิตวิทยาการขายนะก็คืออันดับแรกเนี่ยคนเนี่ยจะซื้อของอะไรบางอย่างเพื่อชะลอความถดถอยคุณต้องคิดก่อนว่าสินค้าของคุณเนี่ยอันดับแรกเนี่ยอารมณ์เนี้ยคุณได้ชะลอความถดถอยอะไรบางอย่างของคนหรือเปล่า คุณได้เอามาทำคอนเทนต์ในเรื่องเรื่องนั้นหรือเปล่า อันที่สองก็คือ เขาอยากจะเติมเต็ม อุดมคติของเขาก็อย่างเช่น เซรั่มของโค้ชแอร์ใช่ไหมคะคนเนี่ยอยากจะดูหน้าเด็ก อยากจะดูย้อนวัยแม้เราจะไม่สามารถย้อนวัยได้แต่ถ้าสมมติเซรั่มอันนี้ทำให้เขาดูเด็กดูย้อนวัยไปได้นั่นแหละ คนก็จะซื้อของ นะ อันหนึ่งนะก็คืออายุเขาเยอะใช่ไหมก็คือเขารู้สึกความถดถอยเซรั่มคอลลาเจนไม่ทำงานและทุกคนหน้าแห้งอะไรแต่งหน้าไม่ติดมันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงวัยสาม สามสิบห้า สี่สิบขึ้นไปอ่ะโค้ชแอดจะรู้ pain point ตรงนี้ อันที่สามก็คือเขาอยากจะเลือกทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นก็คือเขาอยากไปถึงเป้าหมายเร็วๆเซรั่มของโค้ชเนี่ยปกติเนี่ยจะ ต้องซื้อใช้ครีมสามอย่างเลยใช่ไหมก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับ ลดฝ้าอันนึงแล้วก็เติมความชุ่มชื้นแล้วก็หน้าขาวกระจ่างใสภายในขวดเดียวโค้ชแอเล่นสามเรื่องนี้อันนี้แอบเอาแบบว่าธุรกิจของตัวเองมาให้ทุกคนดูเลยนะ ก็คือโค้ชแอเอาสามเรื่องนี้แทนที่เขาจะต้องไปซื้อสามอย่างแต่วันนี้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้อันนี้อันเดียวแล้วเขาสามารถ มีเวลานอนเยอะขึ้นไม่ต้องมาทาครีมหลายชั้นไม่ต้องแบบเอ้ยต้องใช้ขวดนี้ขวดนี้เขาแค่ใช้ขวดนี้ขวดเดียวตื่นมาเขาหน้าหน้าเขาก็ฟูหน้าเขาก็ชุ่มชื่นอันนี้แหละก็คือทำให้เขาสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่นระยะเวลาแทนที่เขาจะต้องทำอะไรเยอะๆมันเป็นเรื่อง service ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนก็คือให้เราเนี่ยมานั่งคิดเลยนะวันนี้ใครทำ ไอ จี อยู่แล้ว ตัน ทำ ไอ จี อยู่แล้วรู้สึกว่าไม่มีไอเดียในการทำคอนเทนต์เลยไปต่อไม่ได้โพสต์อย่างเดียวไม่มีคนซื้อแน่นอนคุณทำตัวเองเป็น ร้านค้าที่แบบว่าไม่ได้ดูแพงอะ รับรองว่าคุณขายไม่ได้แน่นอนนะคะให้คุณเอาสามเรื่องนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเรื่องที่เวลาที่คนจะซื้อของเนี่ยส่วนมากเนี่ยปัญหาเท่ากับการแก้ปัญหาแล้วสินค้ามันก็คือเท่ากับการแก้ปัญหาถ้าวันนี้คนอะรู้สึกว่าเขาสวยอยู่แล้วเขาดูดีอยู่แล้ว หน้าเขาไม่หน้าเขาไม่เป็นฝ้าเขาไม่ซื้อของของคุณ แต่พอดีว่าเขาอะรู้ว่าเอ้ยเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้ หน้าเขาคอลลาเจนไม่ทำงาน หน้าเขาแห้ง เขาก็เลยรู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องใช้ตัวเนี้ยเพื่อให้เขาตื่นมาหน้าชุ่มชื่นนะ หรือเขาอยากดูเด็กตลอดเวลา แม้อายุเยอะอ่าคนส่วนมาก มันก็เลยคุณก็เนี่ยจะมีไอเดียในการทำคอนเทนต์ทำโพสต์เงินล้านของคุณ สิ่งที่คุณทำแค่เนี้ย อันเนี้ยรับรองว่ายอด engagement ยอดวิวของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนเลยนะคะ ส่วนถัดมาโค้ชแอ้ก็จะเอา สาม เรื่องนี้ มาทำเป็นคอนเทนต์ก็คือเราจะเล่นอารมณ์ไหนดีใช่ไหมคะโค้ชแอ้ก็จะเล่นอยู่ สาม เรื่องนี้ก็คือ อันดับแรกจากข้อแรกนะก็คือเล่นเรื่องของคนที่ไม่อยากแก่ อันที่สองก็คือถ้ามีคนชมว่าเราหน้าเด็กใช่ไหมก็คือเอาข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยมาทำคอนเทนต์ ส่วนข้อสามเนี่ยโค้ชแอ้ก็เอาเรื่องที่มันกำลังอินเทรนด์อยู่ เอามาทำเป็นคอนเทนต์ เท่านี้คุณก็จะได้คอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน อ่า อันนี้โค้ชแอ้อยากจะฝากทุกคนไว้เลยว่าโพสต์แล้วทำไมไม่มีคนซื้อโพสต์แล้วไม่มีคนขาย แล้วถัดจากนั้นนะคะโค้ชแอ้ก็เอามาทำเป็น content plan อ่า ซึ่ง content plan สำคัญมากๆ คนใน ไอ จี ที่โค้ชแอ้บอกไปก็คือคนใน ไอ จี เนี่ยส่วนมากนะ เขาจะเป็นคนที่ชอบเสพอะไรสวยๆงามๆ สิ่งที่คุณต้องรู้เลยก็คือคุณต้องเล่นกับโทนสี โทนสีสำคัญมากๆ มีส่วนในการตัดสินใจซื้อมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็โค้ชแอ้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เชื่อเลยว่า ถ้าวันนี้เราทำ ไอ จี เราปั้น ไอ จี ให้ดูแพง แล้วสินค้าของเราเนี่ยดูแพง คุณก็สามารถจะขายแพงได้ อ่า เพราะอะไร เพราะว่าโค้ชแอ้เป็นคนคนนั้นอย่างนั้นเหมือนกัน เวลาที่โค้ชแอ้จะซื้อของอะไรบางอย่างใน ไอ จี นะ แล้วโค้ชแอ้รู้สึกว่า ไอ จี เนี้ยดูรก ดูไม่แพง โค้ชแอ้ก็ไม่ซื้อ เพราะอะไร เพราะมันจะส่งผลไปดูว่าเจ้าของแบรนด์เป็นคนยังไง เจ้าของแบรนด์เป็นคนยังไง อันนี้ดูง่ายๆ แค่ดูใน ไอ จี หรือคนที่มาปรึกษาโค้ชแอ้ คนที่ลงเรียนคอร์ส เอ่อ ยิงแอดกับโค้ชแอ้ใช่ไหมคะ ตอนนี้โค้ชแอ้มีโปรเกี่ยวกับ เอ่อ เราจะ เอ่อ มีเขาเรียกว่า mini consult สามสิบ นาที ก็คือโค้ชแอ้จะเช็ค ไอ จี ของเขาเลยว่าธีมสีเขาควรเป็นแบบไหน หรือวันนี้ทำ ไอ จี แล้วติดปัญหาอะไรบ้าง ทำไมไม่มียอด engagement นะคะ อ่า โค้ชแอ้ก็เอาเนี่ยทั้งหมด สาม ข้อนั้นเอามาทำ เก้า ช่องเปลี่ยนชีวิต ถ้าใครที่ทำ ไอ จี แล้วตอนนี้มีปัญหา แล้วรู้สึกว่ามันไม่ปังสักทีแล้ว โพสต์ยังไงก็ไม่มีคนซื้อ แล้วไม่มีไอเดียในการทำ ไอ จี เลย คุณให้เอาเทคนิคที่โค้ชแอ้ให้ไปวันนี้นะคะ ไปลองปรับในแบรนด์ของคุณในสินค้าของคุณ แล้วก็พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ เห็นไหมทุกคน เท่านี้คุณก็ได้คอนเทนต์ ของแบรนด์คุณแล้วนะคะ พอทำแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม คุณก็ไปหา ref มา อย่างเช่น อันนี้โค้ชแอร์จะเรื่องวิธีการทาเซรั่มอย่างนี้ใช่ไหมคะ โค้ชแอร์ก็ไปหา อ่า ref มา อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย คุณก็ไปหา ref มานะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ของคุณ อ่า โอเค เห็นไหม แล้วเนี่ยคุณก็ทำโพสต์ หลายๆคนบอกว่าโค้ชค่ะไม่มีเวลาเลย เนี่ยไม่มีเวลา ไม่มี เพียงแต่คุณอะไม่ได้จัดสรรเวลา แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ ทุกคน ถ้าใครที่ลงเรียนในคอร์สยิงแอด คอร์ส ไอ จี Reel คอร์สปั้น ไอ จี ของโค้ชแอร์ทั้งหมดนะ จะได้แผนโพสต์อันนี้ไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องเสียตังค์ในการที่คุณไปซื้อไอตัวแอปเสียตังค์ในการทำ ไอ จี เลยนะ อันนี้สามารถแบบปรับสีของคุณ ปรับสีของแบรนด์คุณได้แบบง่ายๆเลย คุณจะปรับยังไงก็ได้นี่นะคะ จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะคุมโทน ไอ จี ของคุณ แล้วก็สร้าง ไอ จี ของคุณให้ดูแพงนะคะ อันนี้คือโค้ชแอร์จะให้นะในคอร์สเรียนของโค้ชแอร์นักเรียนที่โรงเรียนคอร์สของโค้ชแอร์นะคะ โอเค วันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เลยนะคะ ส่วนใครเนาะที่วันนี้สนใจ อ่ะ ที่วันนี้นะคะสนใจที่จะลงเรียนนะคะ แล้วก็อยากจะ consult อยากจะให้โค้ชแอร์ช่วย เอ่อ coaching ให้ให้โค้ชแอร์ช่วยดู ไอ จี ให้นะคะ ก็คือ อ่า จะเป็นคอร์สนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท โค้ชแอร์ต้องบอกก่อนว่า หลายๆคนเนี่ยจะบอกว่า ทักมาถามโค้ชแอร์ว่าเฮ้ย คอร์สของโค้ชแอร์ราคาค่อนข้างสูง คือโค้ชแอร์ต้องบอกก่อนว่าคอร์สของโค้ชแอร์เนี่ย เป็นคอร์สที่ตอนนี้มีเกือบ สามสิบ อี พี เลยนะคะทุกคนละเอียดมากๆ คือคุณสามารถเรียนคอร์สคอร์สเดียวของโค้ชแอร์แล้วก็สามารถเอาไปทำ ไอ จี แล้วคุณก็สามารถมียอดขายได้ถ้าคุณทำตามนะโค้ชแอร์ต้องบอกก่อนถ้าคุณทำตามนะคะ ก็คือคุณจะได้คอร์สออนไลน์ ไอ จี ของโค้ชแอร์รวมถึงโค้ชแอร์จะ audit อ่า audit ไอ จี ของคุณว่าคุณขาดอะไรรวมถึง mini consult ให้ใน สามสิบ นาทีนะคะ ทุกคนคือมาปุ๊บไม่ต้องเสียเวลา ไม่ใช่ว่าแต่แล้วก็จะได้ที่ได้คุยกับโค้ชแอร์ด้วยนะ ก็คือเนี่ยคุย private เลยก็คือคุณจะได้คุยเลยว่าคุณจะต้องปรับอะไรบ้าง คุณจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะคะ ผ่าน Zoom ออนไลน์นะคะ ทุกคน ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ คุ้มค่ามากๆ โค้ชแอร์บอกเลย เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ ใครที่ยังไม่มีเงิน โค้ชแอร์ต้องบอกก่อน ใครที่ยังไม่มีเงินนะคะ ดูลูกศิษย์คนนี้ไปเพิ่งโอนเงินค่าเรียนมาให้กับโค้ชแอร์นะคะ ทุกคน เพิ่งโอนเงินมาให้นะ อ่ะใครเนี่ยเพิ่งโอนเงินมาให้เลย แล้วก็บอกว่าพอเรียนในเฉพาะใน Instagram อย่างเดียว อ่ะ เรียนใน YouTube แล้วเอาไปปรับ แล้วก็สามารถสร้างยอดขายได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ ให้ทุกคนลองตัดสินใจลองทัก ไลน์ โอ เอ ของโค้ชแอ้มาได้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ทักมาถามทีมงานได้ขอดู reference ของคนที่เคยโค้ชแอ้เคยไป coaching แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ